ใหม่ๆและแก้มเจ้าใหม่ๆคอยเป็นหมอลำน้อยกำลังพ่วมสีใหญ่อยู่ภาคใต้ของลาวสื่อเสียงสูงเพียงดาวคนผัดขาวคือกา สิทธิ์วันหน้าแก้วพี่ล้มสมเงินจ้างสาธาแก้ปัญหาท่านการสมอาจารย์สอนลำกับทรงมวยปั๊มนาทีหนึ่งต้องมึง มวน มือนี้สิงเหนือกับเสือไต้จังแม่นไผสิพาทาสิงเหนือว่าเพื่อนกาสิกุมขาคมมาน เสือไต้ว่าบ่ยานเคยผ่านสนามรบเคยโดดคบขาสิงได้สวงสิงมาแล้ว สิงกับเสืออาศัยแขวสิกัดแอวให้เอ็นขาดคบขี่บาดเกาเกสิโนมเปเปื่อยตาย สิงเหนือหมายถึงอายดวงซ้ายหมอลำใหม่เสือไต้นั่นแม่นเจ้าได้สมเท่าเทียบเทียม เสือก็ว่าเพื่อนเยี่ยมมีเล่ห์เหลี่ยมลายกัดกลุ่มยองโยนเย่หยัดสิยอกยวมโยมเน้น เหตุให้เอ็นสิงข้างนอนข้างจนข้อขาดปาดเอาหำหมากมีปาดเอาหีหมากม่ำไปโยนซ้ำใส่ไฟ ความมุ่งหวังเสือไต้ตัดสินใจมาแข่งถ้าสิ่งแข็งคุณเขียวสิกุมเขียวขาบคอ นางเอ๋ยเจ้าสิสู่ได้บ่กับอีพอสิงเหนือ ถ้าว่าเสือว่ามีเล็บอย่าลวดลายเด้อน้อง จักน้อยสิงสิยุมทองสิป้าอ่องกับปูเนาสิเห็นผมบ่เก่าสิเห็นเท่าบ่ลางสะอางเอาเนาเหม็น ไอ้ว่าฟังลำเป็นอยู่บ่ล่ะพี่ยกบัญหาสมเทียบคุณเปรียบสิงอยู่เหนือสู่กับเสืออยู่ใต้ให้จำไว้ใส่สมอง เสือใต้นั่นแม่น้องผู้สอดส่องสอลายานนักเสียวสานส้นศกสวงสิงลำไต ลำกับไผก็เคยได้หอดเหรียญใส่เส้งสาศกได้ใส่สนะหนาแข็งกะคู่สุงาน จนหมอลำผู้สายยานเขาบ่หานสิมาลอเงียบงอบงอมเงือดงอหินเหือบพ้นทางท่อจนไปหยอคู่คน ฝ่ายสิงเหนือก็คือกันบ่เคยยอมหนกลส้นให้จนใจขาดฟาดจนนางข้ามมามได้กินน้ำแสเกลือ เจ้าผู้เคยเป็นเสืออย่าให้มันเป็นเสือเล่หลังขายบ่ออกส่งไปนอกประเทศพ้นไว้หลุดแหงบ่เอา เปรียบคือนกเขาเปิดเขานี้ไปกินหมาคิดแห่ผู้สาวแก่เปิดสู้ไปส้มสอนสากกระเบือเหลือใจน้ำเดพี่เหลือใจน้ำเด พี่เหลือใจน้ำเด มาเจอเสือขาเครถยางเสบ่อยากซื้อถือเบบังก็บอกมือปืนเขาหือทางยิง ปานนั้นยังบ่ยอมนอนนิ่งปืนยิงยังบ่อยู่หมายถึงการต่อสู้ลำกระถูแข่งขัน ลำประสดประสันสู่กันจอจอ ข่อยกะบ่แม่นพอเจ้าดอกเด้อนางเจ้าสิมีทิศทางแนวใดมาสู่ หรือสิลำกระถูปาบคู่ทูเต็งกะฟาดจนหัวปะแข็งเต็งลงจับห้อง ฟาดจนว่าค้างกองจำกองขันใดเหตุจนว่าบังไฟข่อยสีแก่แด ในนั้นเจ้ากะบ่แมนแม่ของข่อยดอกหนาทั้งบ่แมนวงสาเสื้อพี่เสื้อน้อง ดังนั่นการล้ำลองอย่าหวังของสีเลียงลำมีงานไขกะต้องนำสู่ถ้ำของพระเจ้าสิถามเขาป้องใด พี่ดวงไส้เสื่อนได้ตามใจน้องสียางขั้นเจ้ามาขี่สร้างสิขอหางแยงนำ เว้าเรื่องสูตรเรื่องธรรมหรือคำพระเจ้า รวมกกนอเขาเงาเงินสำคัญมี 84,000 นี่พระธรรมมาขันมันบ่แม่นของง่าย ดังนั้นหมอลำทั้งสองฝ่ายอย่าอวดอย่าคุยย่านผู้ฟังเม้นกุ้ยปานคุ้ยแม่บัว หายใจบ่สะดวกน้ำพวกหมอลำเว้าเรื่องสูตรเรื่องทำปันหมกหม่ำเปื่อยเนา ฟังเพื่อนแก่เพื่อนเราลีหลากลีเลือเว้าปลาแดกถือเกลือเว้าเสือตำสาง เว้าตะลุงเว้าคางถือบางเลี้ยงลมข่อยว่าบ่ท่านสมเจ้าเป็นหมอลำใหญ่ เบิ่งเด้อข่อยสิฟ้อนไปใส่ซอกใส่ไทยหน้ากับพ่อให้เจ้ามื่นตาจับปลาขี่คาด น้องคือสีสลาดลำแก่บัดหากะจังว่าดวงสายมาท่าท่ายไม้แข็ง ไม้แข็งท่าท้ายไม้แข็งไผสีนอกก่อนแจ้งเผาลอยแท่งหลอดกองยันจับทองเพิ่นอีหลี ตั้งจังหวะดีๆเด้อหมอแค้นหมอขอก คอยสิฟ้อนเข้าไปแล้วสิจับมัดศอกหมอลำผู้ยิงมัดศอกแล้วจิกเทงเลี้ยงติงเลี้ยงติงติงเลี้ยงติงผู้เลี้ยงติงเลี้ยงติงตีเลี้ยงติงผู้เลี้ยงตีเลี้ยงติงโอ้ยทิ้งนักลิ้นให้เป็นวินลมเท้าเบื้องป้าแข็งเพื่อนหาวปะซิวอ้าวแกงห่าง ลำให้ถือคิดทางแหน่เด้อน้องลา อย่ายอมดินยอมหญ้ายอมป่ายอมดงบัดมาลำแล้วพันหลงหาไก่หาไก่ หาจังใดก็ได้หลุดบ่ของบ่ค้าในแต่ละบัดหาบ่แพ้บ่พัด คอยว่าถ้าไปลำอยู่วัดคอยย่านบาปกินหัวบ่จักพระจักจั่วสิหัวขวัญโคบโคบ แนวหมอลำขี่โลบโยบไตโยบเหนือหาลีหลากลีเลือปานเสือจอบมัง หาใส่ตู้ใส่ตังผัดไปถึกเตียงนอนหาใส่ก้อยปลาพอนผัดถึกหมอนป้องคาง หาใส่แต่ปลาย่างผัดถือคางให้เทก็จังแม่นอกใจเด้คอยย่านฟ้าผ่า เจ้าผู้บ้านไก่ป่ากะสังมาฟ้าเฮือนเพเจ้าผู้บ้านไก่เสสังมาอึดป่าแด บ้านอยู่ไก่ทางแยกผัดบ่พัฒนาบัดแขกไปไทยมาเห็นฝาเฮือนห่างหาง อันนี้ข่อยยกเป็นตัวอย่างสมเทียบเปรียบมาย้อนเจ้าแก้ปัญหาละมากะบ่แจ้ง แนวก่อนลำกะบ่แตงสิมาแข่งหมอดวงมีแต่หากับหาราคามันต่ำถึงยามแรงยามคำบ่เฮียนหำศึกษานำมาแก้ปัญหามันกะบ่ถูกต้อง ข่อยว่าเป็นหมอลำหมอลองมันก็ต้องมีคู่ตั้งแต่จีกับปูมันก็ยังมีวาด เจ้าพัดนุ่งสินขาดเห็นหอดหาดหางฮีว่าเจ้าเป็นเศรษฐีแม่นไผนอสีเสือ เว้าขึ้นเขากะเบื่อปั้นงวนปั้นสารข่อยโหลดเบื่อเสียวซ่านอาจารย์เนาเนา ดังนั้นข่อยจึงฟ้อนคู่เขาสูดเขาจำจำ สาวหมอลำสิปักปั๊มเบาเรื่องสูตรเรื่องธรรมหรือคำพระเจ้ากล่าวหยุดก่อนนักอย่าเฝ้าสหาวกาวาโต ข่อยว่าถามแล้วให้ตอบโต้ข่อยยอมโง่คืองูป่ายอมแต่ใดใดมาย้อนถือข้าคนเหลือเอ จนน้ำเมื่อยเหือยบ้องเต็มกะอ่องหลังเต่ากะแม่ยิ่งถามโจทย์เขาจะลงเดาใส่แค่ จนว่าย้อนข่อยข้าข้างแค้นจึงได้แลนปบตายย้อนสูตรธรรมันลาให้มากมายบ่ทนแก่ ถ้าแม่นสายถามแย่ยิ่งต้องเป็นคนแปรคนแก่คนเราให้สาวหนุ่มและเฒ่าเขาหูหอมนำหรือว่าสาวหมอลำสิถามทำนำเขา มาโจทย์ข้าพเจ้าในแต่ละปัญหาบ่แม่นธรรมดาข่อยเป็นผู้บอก หรือสิใส่ซ้ำสอกไปถามพระญาอินข่อยญาติเพิ่นเป็นวินได้ดมยามอง เห็นบ่สุภาษิตสอดของเก่าบูฮานเพิ่นว่ามีอาจารย์ผู้เสลียวสลาด โฮมเอาพวกนักปราชญ์ได้7 8 9คนยังบ่สู่อุปสนคนสอบผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งคนสอบผู้หนึ่งให้คำหนึ่งเบิ่งทอนตอนนี้พี่เสนอ บาทหาเจ้านั้นเผอผิดผิดพลาดพลาด พลาดย่านเสียหมดบาทก็ดาหะดาหามสิให้กองหลอนหามออกไปนอกทง ให้งัวเลียดินปงบอนผงโพดหมีให้เขาเอาเล็กซี่แท่งดังงัวแม่ เป็นแนวใดก็ตามแต่ข่อยบ่อยากขวาซาเจ้ามันไม่ลืนว่าเจ้ามันป่าลืนหอย เด็กน้อยลื่นผู้ใหญ่หันไผว่ามันดีอันนี้เป็นคติเตือนแล้วเตือนเรา มันแม่นความเฒ่าเก่าเพิ่นเว้ากลมเกี่ยวถ้าเจ้าอยู่ผู้เดียวให้ระวังแนวคิด ถ้าเจ้าอยู่หัวมิดให้ระวังว่าจะมาลำงานสาธาก็ต้องคิดที่ทวน อันใดมันสีมวนดีล้วนเหมาะสมขอให้ท่านผู้ซบได้ห้องโฮโซซืน ไปลำท้องตีนอื่นจึงมีหน้ามีตามันจังสมราคาศรัทธาเพิ่นใจ เพิ่นใจศรัทธาเพิ่นใจผู้ใดลำขี่ลายโอ้ยค่ายจางอย่าสิเอา เสินเจ้าฟ้อนเข้ามาหาลูกศิษย์จานวัดดาอายก็บ่ได้กลัว บ่แม่นผัวของนางอีกซ้ำเพราะเป็นแต่คู่ค้ำโอมาลำด้วยกัน ก่อนเจ้านั้นมันสำคัญอันใดจึงจะพอใจของพวกมวลชน เสินเจ้าไปหาไปค้นเอามาสู้สนกับอายหลายทาง ขันนางกาเสินมาขันแข่งขันนางกาเสินมาขันแข่งฟาดอสามสี่แจ้งก็ยังสู่บ่ถอย บ่ถอยก็ยังสู่บ่ถอยสีหน้านวลมวนมวนไว้ก่อนเท่านี้ นา